ผงะ เชื่อมาให้โชค จงอางยักษ์แอบนอนขดในห้องเครื่อง ชัดๆจัดไป งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม หกสาม เหลือเวลาอีกแค่ สาม วันเท่านั้น วันที่พวกเรารอคอยใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว คลิปนี้แนวทางนี้ถึงกับผงะ เพราะพญาจงอางยักษ์ได้แอบเลื้อยเข้าไปนอนขดในห้องเครื่อง เชื่อมาให้โชค ชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวข่าวล่าสุด ณ บริเวณใกล้ๆกับวัดบึงเท้า อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ที่ทางศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัย บูรพาสมาคมพิษณุโลก การกุศลสงเคราะห์ ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้าน เพื่อให้ไปช่วยเหลือ จับงูจงอางยักษ์ ที่แอบเลื้อยเข้าไปนอนในห้องเครื่องยนต์ของรถกระบะ ซึ่งจากการบอกเล่าของคุณลุงวัย ห้าสิบเก้า ปี เจ้าของรถ เขาบอกว่าในขณะที่กำลังขับรถเพื่อเข้าไปซื้อของที่ตลาดวังทอง แต่จู่ๆไฟเลี้ยวที่เคยใช้งานได้ตามปกติ แต่วันนี้กลับดับสนิท ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน คุณลุงจึงไม่รอช้าที่จะรีบจอดรถข้างทาง ในบริเวณใกล้ๆกับวัดบึงเท้า เพื่อเปิดฝากระโปรงรถดู แต่ในทันใดนั้น คุณลุงก็ถึงกับผงะ เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า คือพญาจงอางขนาดใหญ่ ที่กำลังนอนขดอยู่ภายในห้องเครื่องอย่างสบายอุรา ในเวลาต่อมาหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้มาถึง ก็ได้ช่วยกันจับอยู่สักพัก และแล้วก็ไม่เกินความสามารถของพี่ๆเขาค่ะ พญาจงอางขนาดใหญ่ยาวถึง สี่ เมตร ก็ได้ออกจากห้องเครื่องอย่างปลอดภัย และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะคนในละแวกนั้นที่เขาเห็นและทราบข่าวกัน ในงวดนี้เขาขอลุ้นรวยจากเลขทะเบียนรถคันนี้ ที่พญาจงอางได้เข้าไปนอนขดในห้องเครื่อง เพราะเชื่อมาให้โชค ซึ่งก็สวยๆชัดๆเลยค่ะ บอใบไม้พอพาน ห้าสามสองห้า เช่นเดิมค่ะ บอใบไม้พอพานก็คือ สองแปด ดังนั้นก็สวยๆชัดๆเลยค่ะ สองแปด ห้าสามสองห้า เอาละสิเพื่อนๆ สองแปดเขามาอีกแล้วค่ะ ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่ตอนนี้ สองแปด ตรงกันอย่างน้อย ห้า สำนักแล้วค่ะ สาธุค่ะเพื่อนๆ ยังไงมาลุ้นกันอีกที แต่ยังว่าของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน ยังไงก็ขอให้สมหวังปังๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ